นี่ เราก็ นั่ง รถไฟแอร์พอร์ตลิงก์เนาะจากสถานีพญาไท มาลงอยู่ที่สถานีบ้านทับช้างเนาะเพื่อนเนาะ มารีวิวเก็บภาพความสวยงามบนจุดนี้ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ บนskywalkเชื่อมต่อเฮ็ด จากสถานีอย่างสวยงามเนาะเพื่อนเนาะบริเวณจุดนี้ เพื่อนๆทุกคนที่เคารพรักยินดีกับสู่ช่องบ่าวลาวไทบ้านอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้บ่าวลาวไทบ้านก็อยู่ที่ สถานีบ้านทับช้างเนาะเพื่อนๆ บ่าวลาวนั่งรถรถไฟแอร์พอร์ตลิงก์มาลงอยู่ที่สถานีเนาะเพื่อนเนาะนั่งจาก สถานีพญาไทเนาะมาลงอยู่ที่นี่บ่าวลาวก็เก็บภาพความสวยงามจุดนี้ให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะ ที่เพื่อนๆเห็นข้างหลังนี่ก็เป็นเป็นskywalkเนาะอยู่ สถานีบ้านทับช้างเนาะซึ่งบ่าวลาวเห็นแล้วยกนิ้วให้เลยเพื่อนๆสวยงามหลายเพื่อน อันนี้บรรยากาศในจุดนี้เนาะเพื่อนก็สิเข้าไปเบิ่งก็อย่าลืมให้กำลังใจเนาะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เด้อเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้เวลาในการทำคลิปต่อไปเนาะเพื่อนเนาะโอเคไปเบิ่งไปชมกันเนาะเพื่อนเนาะบนskywalkว่าจะมีความสวยงามส่ำใดอยู่บนจุดนี้ ไปเบิ่งไปชมกันเนาะเพื่อนเนาะไปเบิ่งกันเลย
กดติดตาม
นี่บ่าวลาวก็สิเก็บภาพความสวยงามจุดนี้ให้เพื่อนเบิ่งเนาะ
กดกระดิ่ง
งามคักขนาดนั้นเพื่อนเฮ็ดแบบขอบกำแพงแบบ เฮ็ดอย่างสวยงามเนาะ ซึ่งskywalkจุดนี้ก็สิมีความกว้างประมาณเกือบสามเมตรเนาะเพื่อนเนาะ ความยาวโดยรอบก็สิประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเมตรเนาะเพื่อนเนาะบริเวณจุดนี้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศอีกมุมหนึ่งเนาะเพื่อนเนาะ แล้วนี่ ตอนนี้ก็ไปทางออก ไปอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไปเชื่อมต่อกับ เส้นทางมอเตอร์เวย์สายเจ็ดเนาะเพื่อนบริเวณจุดนี้ นี่นี่เป็นบรรยากาศอีกมุมหนึ่งเนาะเพื่อน อาสวยงามคักเพื่อน โอ้เฮ็ดออกไปพุ่น ทะลุออกไปพุ่นเส้นพุ่นก็แม่นเส้นมอเตอร์เวย์สายเจ็ดเนาะเพื่อนออกสายออก สายวิ่งออกไปทางทิศตะวันออกเนาะเพื่อนเนาะสาย สายนอก นี่บ่าวลาวก็สิเก็บภาพความสวยงามจุดนี้ให้เพื่อนเบิ่งเนาะ ซึ่งแต่ละจุดก็สิมีเจ้าหน้าที่เนาะ รอปภ. อำนวยความสะดวกในการอำนวยความสะดวกให้ประชาชนเนาะ นี่โอ้ สวยงามครับเพื่อนๆ ซึ่งก็เฮ็ดร่องน้ำไปเนาะเพื่อได้เวลาฝนมันสาดแต่ก็มีน้ำไหลลงมา สร้างได้สวยงามขนาดเพื่อนๆบริเวณจุดนี้ไป ยกนิ้วให้เลย อันนี้เป็นบรรยากาศอีก เวลาเดินมาจาก ด้านด้านในสถานีเนาะบ้านทับช้าง เป็นสถานีที่ว่าใหญ่กันเนาะจุดนี้เนาะ และจุดนี้ก็มีการเชื่อมต่อskywalkนี่จุดนี้ที่บ่าวลาวไทยเบิ่งเนาะ ซึ่งก็สะดวกสบายในการเดินทาง บริเวณจุดนี้ ออกจากสถานีบ้านทับช้างก็ลงมา ด้านนอกได้เนาะซึ่งอยู่ด้านนอกก็มีร้านอาหารหรือว่า มีเซเว่นเนาะเดี๋ยวบ่าวลาวก็สิลงแวะไป ซื้อน้ำอยู่เซเว่นเนาะเพื่อนเนาะบริเวณจุดนี้สะดวกสบายครับ สถานีบ้านทับช้างก็ใหญ่พอได้เอานอนเพื่อนน้อยจุดนี้เนาะ มีสองชั้นแล้วก็เชื่อมต่อskywalkออกไปมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนอนเพื่อนเนาะออกสายออก สายวิ่งออก ตะวันออกเนาะ ซึ่งสะดวกสบายเนาะในการเดินทางอยู่บริเวณจุดนี้เนาะออกจาก แอร์พอร์ตลิงก์ก็ทะลุออกมาskywalkเนาะ นี่บริเวณจุดนี้ นี่ สวยงามค่ะเพื่อนบริเวณจุดนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ทะลุไป เส้น มอเตอร์เวย์สายเจ็ดเนาะเพื่อน ซึ่งจุดนี้ก็บ่ลาว มองว่าสวยงามได้เนาะเพื่อนจุดนี้เนาะ ก็นี่มาเลย เก็บ อันนี้ก็บ่ลาวก็สิเก็บภาพความสวยงามจุดนี้อีกส่วนหนึ่งให้เพื่อนได้เบิ่งเนาะ ซึ่งจุดนี้ก็สะดวกสบายเนาะในการเดินออกจาก แอร์พอร์ตลิงก์ บ้านทับช้างเนาะเพื่อนเนาะแต่ก็มีการ ออกเชื่อมต่อมอเตอร์เวย์skywalk เนาะเพื่อนเนาะอยู่จุดนี้เนาะ อย่างสะดวกสบายเยี่ยมเลย โอเคเนาะเพื่อนสำหรับบรรยากาศในมื้อนี้ภาพความสวยงามอยู่skywalkบ้านทับช้างก็สิบ่ลาวก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะเพื่อนเนาะ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาก็อย่าลืมให้กำลังใจเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะกด Subscribe เด้อเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่ลาวในการทำคลิปต่อไปเนาะเพื่อนเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่ลาวขอกล่าวคำว่าสบายดีพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบาย